ครับก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม และ ขอให้ ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง มีแต่โชคลาภวาสนาดีๆขึ้นมา ทุกวันทุกวันนะครับผม วันนี้ก็อีกวันหนึ่งที่ จะมา รีวิว นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ แห่งวัดห้วยด้วนนะครับ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ นะครับผม ก่อนอื่นก็ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ชุด กองบุญนะครับวันนี้ชุดกองบุญ มีเหลือน้อยแล้วครับ ส่วนมากก็ จะแบ่งปัน หลวงปู่ให้กับ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกครับที่ เข้ามาดูนะครับ เพราะว่า แบ่งปันไป ก็ คือ ท่านใดที่ ยังไม่มี โอกาสได้ก็จะได้แล้วก็ได้ไปก็จะได้ไปคุ้มครองตัวเรา นะครับ จากอุบัติเหตุหนักก็ให้กลายเป็นเบาหรือไม่มีเลย และ บางท่านก็มีโชคนะครับผม ก็พุทธคุณก็ แรงอยู่พอดี พอตัวครับ ท่านประวัติท่านก็เป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ ศิษย์หลวงพ่อเดิมจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ ไม่ได้พูดมากนะครับไม่พูดเยอะนะครับก็ หมดแล้วครับ2กล่อง3กล่องนะครับเหลืออยู่แค่6เหรียญนะครับ6เหรียญเองครับ เดี๋ยวเราจะมาชมว่า มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เป็นรุ่นอายุยืนนะครับอายุยืนสร้างศาลา นี่ครับ จริงๆแล้วเขาเรียกว่าเหรียญรุ่น2482นะครับอายุยืนหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม เป็นที่ระลึกสร้างศาลาครับ ออกเมื่อปี2561นะครับ รุ่นนี้ ตอนนี้ก็ ลงยาก็แรงกันนะครับ เหรียญหนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ หลักพันนะครับหลักพันต้นๆนะครับผม นี่ แล้วแต่เนื้อนะครับแล้วแต่ตกลงกันกับผู้ ซื้อกับผู้ขายนะครับผม ครับเป็นเหรียญอายุยืนนะครับผม ต่อโคดศาลาซ้ายขวานะครับของอันนี้ ก็จะพิเศษหน่อย ฉะนั้นก็ รูปท่านจะ คมชัดมากนะครับพิมพ์นี่ครับ ตัวนี้เป็น เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผม จะเห็นว่ามีผิวไฟ นะครับ หนึ่งเหรียญ วางไว้นี้ก่อน เหรียญที่สอง เหรียญที่สองนี้ ก็จะเป็นเต็มองค์นะครับ เต็มองค์ คมมากนะครับเหรียญท่าน ตอนนี้ก็เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับผม นี่ครับ เหรียญออกมาก็เป็น รูปไข่เหมือนกันครับเป็นเหรียญทองแดง ผิวไฟนะครับ ก็มีโค้ดอยู่นะครับยังไม่ได้ส่องเข้าไปในโค้ด เดี๋ยวจะมาดูอีกที เหรียญต่อมาก็จะเป็นเนื้อ ชนวนนะครับเนื้อชนวน นี่ครับ เนื้อชนวน อายุยืนครึ่งองค์นะครับผม เหรียญต่อมา ก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเหรียญทองฝาบาทนะครับ นี่ครับ โค้ดก็จะเห็นอยู่นี่นะครับ อันนี้1450ครับโค้ด นะครับ เหรียญต่อมา แกะยากครับ ก็จะเป็นเหรียญ นี่นะครับ เป็นพิมพ์หลวงพ่อเดิมนะครับ พิมพ์นี้ ก็ส่วนใหญ่ก็ จะเก็บกันหมดนะครับผม ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นเอามาลงให้บูชาสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็3กล่องก็เหลือแค่6เหรียญนี้นะครับ3กล่อง อีกกล่องนึงอยู่ในเกะนะครับ ไม่ได้เอามา กล่องนึงก็จะมี8เหรียญนะครับ1กล่อง8เหรียญนะ8 3 24 24ก็ปล่อยเพื่อนๆให้บูชาไปนะครับ ไม่แพงนะครับ ก็จะเหลือแค่นี้ครับ ก็เก็บสะสมไว้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีก็ลองหาดูนะครับผม ก็หาไม่ยากครับ น่าเก็บมากนะครับ เหรียญรุ่นนี้ปี61ราคาก็จะเริ่มแรงแล้วนะครับ นะครับ เนื้อชนวน ก็ทองแดงเปลวไฟ มานี่เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มทำคลิปใหม่ๆ จะหาวิดีโอคลิปใหม่ๆกับใหม่ใหม่คือหลวงพ่อนะครับ แต่ละรุ่นมาลงให้นะครับ ผมก็เช่าไม่เยอะนะครับ เก็บสะสมไว้เพียงเท่านี้ เก็บเยอะไม่ได้นะครับ งบน้อย <laughs> คลิปนี้ก็ขอขอบกับพระคุณพี่ๆน้องทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ คลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม